มาแล้วพอเท่าไข่กูไปหาป่าเดี๋ยวนําไปเบิงกํากลังว่าจะนําไปเบิงว่าเพิ่นปดปลาอยู่เฮือนแพ่ว่าสัน่นเด้เขาจะนําไปเบิงว่าปดปลาหรือปดอันน้ำหันนะโอ้เดี๋ยวเราได้ไดลายอยู่ได้นี่เบิึงดูบดเอ้เต็มคุเลยเออเอาค่อยๆถอดลงลูกเออโอ้เออ,อ,ขอ,ขอ,ขอ,อเออค่อยๆ โอ้เต็มคุถอกใส่ซ้ำกะเต็มซ้ำเลยเนาะงามๆปลาใหม่ๆมาเด้อมาเด้อมาเลือกเอาปลาปี๊ปิ้งใหม่ๆเด้อปาาเนี่ยปลาหมอค้างดำติอันนี้ปลานิ้งค้างดำโอ้ได้ลายได้ลายงามๆ แต่ละมือเราจะได้แบบนี้ทุกมือเนาะเพราะว่าเราจะไปใส่มองไว้ยำอเรีมม่แยงจะไปใส่มองไว้แล้วเอินมายำบมมเสอเราจังพยายามวิธีซีวิตหากินอยู่ลุ่มมนน้ำเ้าเอาเท่าไเอาจจกโลเจอนะ,ะสองโลกับพ่อตี่ เออปลาใหม่ๆงามๆเอาเขียดเทียดนี่แหละแม,ม่น้ำเงืมปลามาจากน้ำเงืมสถานการณ์น้ำเงืมเาขาก็ยังปกติอยู่ด้เนาะบริขึ้นลายบริท่วมคือเพื่อนแบบอย่างกระมังผมหน่อยก็มังผมหลายตั้งเต็นเจ้าน้าผมกก็แล้วย่างนียเดี๋ยวเขาจะปิ้งกินตอนนี้ ออตอนตอนตอนในไมๆนี่ปิ้งมันก็ส่วนที่เหลือกันมันย่างย่างใส่ไฟไว้ใ<ว>ต้มันได้สามโลโลติดนี่ไปก่อนก็นได้บ่เจียวเขาแล้วคุณจังค่อยจ่ายคุณวา,านะ เด็ดยังฉันเด็ด่วนมันเฮ็ดตัดตัดเครื่องเนาะตัดนิดเนาะเฮ็ดยังใส่ตีนมองใส่ตีนมองใส่ตีนมองเอามาเบิ่งพอตุวนี้เราเทคนิคของเราใส่ตีนมอง่าชันเบิ่งดูใส่วิธีใด จะเตรีงมแตบ่ได้บ่ได้เอาเขียวยำเอาตีเอออะนนี้หนีบบ่คือว่ามันเอาเขียวยำเอามีจะว่าเขียวหั่นแต่ก่อนมีแต่เขียวแท้นแล้วเออเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเขียวบ่มีอออะะันนี้แหลเเ็ด เห็นบึงดูน,ดงดดนี่เนะื้อไส้อ๋อบึงรลอดนี่นี่อ๋อลูกกะกัวด้เนาะอืกัวแท้อันทางทางเชิงเลป้อมมันม,ม,มีแล้วมีแล้วอืมเอาไปลงใส่มองเขาหน่อ๋อเขาสั่งมาแบบเชิงแต่เมืองไหนนะะ เมื่นพุ่นัาไปเมืองเมืองเมืองเฟืองเมืองเมืองพุ่นวะือเมืองเมืองพุ่นไปไก่แท้จากเส้นหั่นตู้มองสามสามเส้นกับสามเส้นสามเส้นกับพอดีปลารุ่นสองนิ้วเลยเนาะสองนิ้วเลยเนาะทำได้จากกระชากดึงปูนี่ก็ มีมองป่าน้อยอันนี้เหม่นมองป่าไงเห็กเทคนิงสั้นทางนั้นตึกตักตึกตักเท่านั้นกับไป่ายตัหูกันเลยตัมบ้าเออตําหูกูย์เดี๋ยวพาไปเบื้องสีน้องเทคนิคการตําหูกของเพื่อนทางนั้นอันนี้เป็นเรียกเนาะเรียกเสริมเรียกเสริมภายในครอบครัวเพี่อนซื้อตัวนี้มา หลังจากเยกยบเงินเก็บชั้นแล้วก็มานั่งตามยักษิมีสามก็สวยเนาะนอ,อืมคันคันเร่งมันจะมีสองคันเร่งเน,ะนาะมีหยับไปกลับไปกลับมาปีนเดียวเป็นชิ้นใหม่พี่น้องตัวนี้นะเป็นชิ้นใหม่ บ่ได้เบิ่งโดนลายบ่ได้ตาลายไวแท้ทางเครื่องน่ะเป็นไม้กิ้งเวลาเหยียบกระจิ้งไปจิ้งมานี่เนาะเสร็จจิจครอบครัว เล็ดไปเรื่อยๆสู้ๆอยากอันปูจูเฮือนเรียกผู้เทามาเตะไทยนาเลยเข้มแหนมองเรียกผู้เทาเฝ้าเฮือนอ,อ,อ,อันนี้นะจนนบดลาวเฮาฝากกดติดตามเยอะๆพี่น้องสบายดี